ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Garage Hub แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota PorAc โดส รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ทั้งด้านความทนทานสมรรถนะและความคุ้มค่าเหมาะทั้งสำหรับธุรกิจและการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota PorAc โดส มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่เน้นความแข็งแรงแต่ยังคงความทันสมัย ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกบึกบึน ไฟหน้าเล็กทรงคมช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืนได้ดี กันชนถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อลดความเสียหายจากการชนในระดับเบา ส่วนล้อมีขนาดพอเหมาะกับโครงสร้างของตัวรถ ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ ภายในห้องโดยสารของ Toyota PorAc โดส ออกแบบให้ใช้งานง่ายและรองรับความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ เบาะนั่งหุ้มวัสดุทนทานรองรับการใช้งานหนักแผงคอนโซลจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆให้หยิบใช้งานได้สะดวกพวงมาลัย Power ช่วยให้การบังคับทิศทางเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ระบบปรับอากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้บรรยากาศในห้องโดยสารเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านสมรรถนะ Toyota PorAc โดส มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความทนทานและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการใช้งานระยะไกลและบรรทุกของหนัก ระบบเกียร์ถูกออกแบบให้ส่งกำลังได้อย่างราบรื่นและเหมาะกับทุกสภาพการขับขี่ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดี โดยยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota PorAc โดส โดยมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น และโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กกล้าคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ด้านการใช้งานจริง Toyota PorAc โดส เหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการรถสำหรับขนส่งสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ พื้นที่บรรทุกมีความกว้างขวางและสามารถรองรับน้ำหนักได้มาก ทำให้สามารถใช้ในธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึงธุรกิจที่ต้องขนส่งสินค้าหนัก นอกจากนี้ยังเหมาะกับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่มีความทนทานสูง ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา Toyota PorAc โดส มีชื่อเสียงในด้านความง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย อะไหล่หาได้ง่ายและมีศูนย์บริการครอบคลุม ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถของคุณจะพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สรุปแล้ว Toyota PorAc โดส คือรถที่รวมเอาความทนทานสมรรถนะและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งการใช้งานส่วนตัวและเพื่อธุรกิจ ดีไซน์ทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแรง เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยครบครันและการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย ถ้าคุณชอบการรีวิวรถและข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Garage Hub และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุดจากเรา